สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ย่อง เข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้เรามาเจอกับกล้วยไม้สวยๆอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับบ้านคนมือบอนบ้างเนาะให้แม่คนมือบอนได้พักผ่อนบ้างนะครับวันนี้ก็มีกล้วยไม้สวยๆครับหลากหลายชนิดเนาะในราคา ที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเป็นรุ่นๆไปแล้วกันนะครับ เริ่มแรก เราบอกค่าจะส่งก่อนดีกว่าครับค่าจะส่งยังเหมือนเดิมเนาะ ระบบโอน อยู่ที่60 บาทครับถ้าเก็บเงินปลายทางอยู่ที่80 บาทครับใครสนใจก็สแกน QR Code ตรงมุมจอได้เช่นเคยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะครับไปลูกชายไปเร็วเค็มเร็วลูกเดี๋ยวมืด เดี๋ยวจะไม่เห็น กระเลเผือก เหลือ2ต้นแล้วครับ ใครสนใจยังได้เช่นเคยนะครับในราคา320 บาท อันนี้ลดมาแล้วนะจาก350นะไม่ลดแล้วนะครับ ถ้าขายไม่ออกก็จะเก็บเข้าไปอยู่กับพี่กับน้องมาละนะครับ320ครับกระเลเผือกดอกเหลืองนี่เช่นเคยครับ ดอกเป็นสายเหลืองๆแบบนี้เนาะปากขาวเนาะกระเลเผือกครับ320 บาทส่วนช้างแดง นะลูกชาย ช้างแดงไม่มีแล้วนะครับ <laughs> หมดแล้วเนาะรอรุ่นต่อไปใครสนใจ รอสักครู่นะครับ ต่อไปครับ แวนด้า เหลืออยู่4กระถางครับมีแวนด้า3เนาะ1 2 3สีก็ประมาณนี้นะครับ สีจะออกแดงน้ำหมากเนาะ2ต้นนะครับตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะครับ1ต้นแล้วก็เป็นแอดโคแซด1ต้นเหลืออยู่1 2 3 4ต้นนี้ ปกติราคา150 บาท เอาไงดีล่ะ4ต้นก็เป็นเงินเท่าไหร่600ใช่ไหมครับ600เอาไป500ใครเหมา4ต้นนี้คิด500พอ จบ ตัวนี้แอนด้าแวนด้ากับแอดโคนะครับ4ต้น500เหมาอย่างเดียวนะครับเนาะราคา500 บาทนะครับ ตัวนี้เหลืองโกกีครับ ความสวยเหลือต้นเดียวแล้วนะครับในราคา150เช่นกันเนาะ กุหลาบเหลืองโกกินะครับ150 บาทเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปดอกให้ดูเนาะเมษาหลังเมษาเจอดอกกันแน่นอนนะครับ อายาเรศ ที่แทงช่อเหลืออยู่3ต้นครับ นี่ช่อเขาเห็นไหม โผล่มาเยอะแล้วเนาะ เห็นไหมลูก นี่นะอายาเรศเนาะ นี่ครับช่อเขาเนาะ อายาเรศนี่ในราคา200นะครับนี่ช่อเขานี่แทงมาแล้ว ใครได้เห็นดอกแล้วนะครับ นี่ครับ ในราคากระถางละ300 บาทนะครับ อายาเรศเผือกเนาะ ขอโทษครับในราคากระถางละ200 บาทแหมรีบยิ่งรีบยิ่งช้าเลยทีนี้ ในราคา200 บาทนะครับอายเลศเผือกเนาะ มาครับต่อไปเข็มแสด แดง นะครับ เป็นกอหมดแล้วเนาะ2ต้น3ต้น2ต้น3ต้นทั้งหมดเลยนะครับ ดอกก็สีแดงๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะลูกชายดูชัดๆหน่อยชัดไหมลูก เราถ่ายเย็นชัดอยู่เนาะ เข็มแสดแดงนะครับในราคา150 บาทครับ เข็มแสดแดงเนาะลูกชายแพนมาเรื่อยๆได้เลยลูกตามปลามาได้เลยครับ150 บาทนะครับเข็มแสดแดงเนาะ สวยๆเลยครับ นี่เนาะเข็มแสดแดงมีหลายต้นอยู่เนาะแล้วก็ ตัวต่อมาจะเป็นเอื้องคำ ดอกก็จะประมาณเนี้ย ไม่สวยเท่าไหร่ นี่ไงคุยซะด้วย ดูดอกครับเนี่ยเอื้องคำ เนาะไม่ใช่เอื้องคำตาดำนะตัวนี้ครับ สวยๆเลยครับ ในราคา130 บาทนะครับเอื้องคำเนาะ ดอกแค่นี้ครับดอกประมาณนี้เนาะที่เหลือนี่ก็ยังตูมๆอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นดอกตัวอย่างนะครับต้นนี้ก็ขายนะ ใครอยากได้ที่บานแล้วก็ขายนะครับ ตัวนี้ในราคา130 บาทนะครับเอื้องคำเนาะ เอื้องพึ่งครับได้2ต้นมีอยู่2ต้นนะครับเอื้องพึ่ง กอใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ครับเอื้องพึ่งนะ เอื้องพึ่งมี2ต้นครับในราคา130 บาทเช่นกันครับ ใกล้ออกดอกแล้วครับเอื้องพึ่งใกล้ออกดอกแล้วเนาะตัวนี้เอื้องคำตัวเอื้องพึ่งเนาะในราคา130 บาทครับไปลูกชายทางนี้ต่อลูก รีบไปเดี๋ยวจะมืด ตัวนี้เป็น บางกอกซันเซ็ตครับเหลือแค่นี้แล้วในราคากระถางละ130 บาทเนาะ สีส้มสีชมพูนะครับ สีส้มแสดสวยๆแบบนี้เลย1 2 3 4 5เหลือ5กระถางนะครับสีส้มแสดเนาะแล้วก็ สีชมพู อมม่วงแบบนี้เนาะเหลืออยู่3กระถางครับราคาต้นละ130 บาทครับ ไปต่อครับลูก น่าจะเห็นชัดอยู่เนาะบางกอก ผู้ชายต้องถ่ายทางนี้มั้งครับแต่จะได้เห็นชัดเนาะ ตัวต่อไปครับเป็นไม้ผสมเนาะเป็นไม้ผสมนะครับเขามีชื่อว่าไรแลกนะครับ ไรแลก สวยๆครับดอกสีม่วงเอาดอกไหนให้ดูดีนี่จะประมาณนี้ครับ ปึ๊บนี่ ไรแลกครับ สวยๆเลยเนาะ ไม้ชุดนี้แพงครับเป็นไม้แพงเนาะไม้หายากไม้ทำยากนะครับเป็นลูกผสมนะครับ ไรแรกเนาะเขาผสมกันออกมาระหว่างเข็มแสดกับเขาแกะนะครับ ได้ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้เนาะดอกสีม่วงสวยๆแบบนี้เลยต้นเขาจะแตกกอเป็นพุ่มเป็นกอคล้ายๆเข็มแสดนะครับ ไรแรกอยู่ที่ราคา 150 บาทครับไลแลกเนาะ คัดออกมาที่ติดช่อตูม บ้างบานบ้างเนี่ยได้สักประมาณ20ต้นนะครับเอาออกมาแบ่งปันเนาะไลแลกนะครับ ในราคา150 บาทครับแล้วก็ข้างล่างครับลูก เขาแกะครับ เขาแกะสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นชมพูนะ นี่ช่อ แทงช่อแล้ว ก็เหลือแต่ชมพูนะที่แทงช่อสีม่วงผมไม่ได้เอาออกมาขายเลยนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีช่อเนาะแล้วก็ต้นเขายังเล็กนะครับ ตัวนี้ต้นใหญ่ครับเขาแกะ นี่ ต้นไซส์ต้นเนาะ ต้นใหญ่ๆเลยครับ ในราคา150 บาทนะครับเขาแกะเนาะ สีชมพูนะครับ150 บาทครับ มาลูกชาย ตัวนี้จะเป็น เข็มม่วงนะครับ เข็มม่วงเขาจะปลูกเขาเรียกอะไรต้นคู่นะครับต้นคู่คืออะไร เป็นแบบนี้ครับ จะมี2ต้นในหนึ่งกระถางแบบนี้เนาะ ต้นคู่แบบนี้นะ สวยๆเลยครับในราคา150 บาทเช่นกันครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเข็มม่วงนะครับ เข็มม่วงรู้สึกจะผสมกับอินโดหรือไงสักอย่างนะผมจำไม่ผิดเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือจะเป็นม่วงนะครับสีม่วงนะ เข็มม่วงว่ากันง่ายๆเนาะตัวต่อไปครับ ข้างในมืดไหมลูกให้ป้าถือออกไปข้างนอกไหมจะได้ชัดได้อยู่เนาะ ตัวนี้เป็นเข็มแสดครับ เข็มแสด สวยๆเลยต้นเล็กหน่อยเนาะแต่เขาโตแน่นอนเพราะว่าไม้อายุมีอายุแล้วเนาะดูจากรากที่เขาเกาะไม้ได้เลยเนาะแทงช่อแล้วนะครับ เริ่มแตกเป็นพุ่มเป็นกอแล้วเข็มแสดนี้ต้นเล็กเนาะต้นเล็กนะครับในราคา120 บาทพอ นะครับเข็มแสดในราคา120 บาทนะครับ เป็นพุ่มเป็นกอสวยแน่นอนครับเข็มแสดเนาะ ต่อไปครับด้านล่างก็ยังเป็น เหลือง จันทบูรณ์นะ ก็ยังมีอยู่นะครับใครชอบเหลืองจันทบูรณ์เนาะ สวยๆเลยครับ เป็นพุ่มเป็นกอขึ้นแบบนี้แล้วเนาะรอแตกใหม่แล้วเนาะเพราะว่าเหลืองจันทบูรณ์เนี่ย เขาออกไปแล้วเนาะ ชุดนี้จะไม่มีดอกครับเจอดอกกันอีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับแต่ดอกเขาก็จะ สีสวยนะ นี่มีต้นนี้ที่เขายังไม่โรยนะครับนี่ก็ดอกก็จะประมาณนี้ครับ มีอยู่ดอกนึงเนี่ยให้เห็นเนาะตัวอย่าง มีซะเยอะเชีย ในราคา130 บาทนะครับเหลืองจันทบูรณ์เนาะ130นะ สวยๆเลยครับ หมดยังลูกตรงนี้มี อ๋อฝั่งนู้นเอื้องสายครับปะ เอื้องสายเอื้องสาย เอื้องสายชุดนี้จะอยู่ที่ราคา120 บาทครับ เพราะอะไร ถึงแพงกว่าเขารอบที่แล้วผมขาย100เนาะ ดูขนาดดอกครับ นี่คือขนาดดอกของชุดนี้ทั้งหมดเลยเนาะ สวยๆเลยครับ รอบที่แล้ว100 บาทก็คือเขาจะแตกตุ่มออกมาเล็กๆน้อยๆเนาะยังไม่เป็นช่อยังไม่เป็นดอกขนาดนี้นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ราคา120 บาทครับ ชุดนี้จะมี2สีครับ สีม่วง มันม่วงอมชมพูแบบนี้เนาะเนี่ยครับ ม่วงอมชมพูแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับเนาะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสี เผือกหรือสีขาวนั่นเองนะครับสีขาวช่อจะยังไม่ใหญ่เท่าสีม่วงนะครับแต่ขายราคาเดียวกันเพราะว่ามีน้อยและทำยากครับผมแต่ดอกเขาก็ไม่ใช่เล็กนะ นี่อ่ะให้ดูนี่อันนี้โป้งอันนี้โป้งนี่นิ้วโป้งผู้ชายนะ เนี่ยครับดอกเขานะ เทียบกันนะเห็นไหมลูกเห็นอยู่เนาะ ครับดอกเขาใหญ่ครับในราคา120 บาทเท่ากันครับ เอื้อง สายเผือกกับม่วงนะครับในราคา120 บาทครับไป อันนี้ต่อเลยครับลูกชาย เอื้องสายไกรฤทธิ์ครับ ขึ้นช่อดอกให้ดู สวยๆเลยครับในราคา130 บาทนะครับ ใกล้แทงช่อแล้วเนาะบางต้นก็มีแทงช่อบ้างแล้วนะครับ สวยๆเลยครับในราคา130 บาทครับ เอื้องสายไกรฤทธิ์ ก็นั่นแหละครับสายไหมไกรฤทธิ์มันก็คือเอื้องสายนั่นแหละเนาะ สายไหมไกรฤทธิ์นะครับ ในราคา130 บาทครับกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยอ่ะยกตัวอย่างหนึ่งกอ นี่ครับ130 บาทครับ สวยๆเลยเนี่ยต้นนี้เริ่มแทงช่อแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะสลัดใบทั้งหมดเนาะแล้วก็แทงช่อ ทั้งต้นนะครับ เนี่ยครับผมเอามาแขวนติดๆกันแบบนี้เนาะ ถ้าใคร มีเวลาชอบกล้วยไม้เอื้องสายจริงๆนำเขาไปผูกใส่ตะกร้านะครับสั่งไปสัก5 ต้น 10 ต้นเนาะนำไปผูกใส่ตะกร้าแบบคว่ำเนาะทำให้เป็นพุ่มเป็นกอจะสวยเหมือนในรูปเลยนะครับรูปเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ดูเนาะนี่คือตัวอย่างที่เขาทำนะครับ สวยๆเลย สายไหมไกรฤทธิ์นะครับสวยๆเลยในราคา130 บาทครับผม ครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ EP นี้นะครับ บาสคนมือบอนจะไปไวหน่อยเนาะ จะไม่ค่อยละเอียดเหมือนของแม่คนมือบอนนะครับแม่ละเอียดนี่ก็จะเจาะลึกเจาะละเอียดเนาะแต่ผมก็จะไปไวนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่า ก็พอเข้าใจแล้วก็พอละเอียดพอสมควรเนาะเรื่องสายก็มีอย่างที่ผมบอกครับใครสนใจก็สแกน QR Code ตรงมุมจอเนาะมันก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะครับ แม่ นี่ 5 โมงเย็นนะครับเนี่ยโหเหงื่อ ร้อนจริงๆครับประเทศไทยเนาะกล้วยไม้ตอนนี้ก็เพี้ยนไปหมดครับมาเมื่อวานฝนตกวันนี้แดดออกบอยอีกวันหนึ่งอากาศหนาวอีกโอ้กล้วยไม้ ปรับตัวไม่ถูกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบางกล้วยไม้บางประเภทก็ต้องออกดอกให้เห็นแล้วเนาะเขาก็ล้าออกไปอีกนะครับแต่รับประกันครับออกดอกแน่นอนนะครับเห็นดอกเห็นช่อกันทุกต้นแน่นอนนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้บ้านคนมือบอนและลูกคนมือบอนเป็นคนเป็นตากล้องเนาะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ